สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้มาจัดโปรอีกแล้วครับพี่น้องจัดโปรคูโบต้า L5018 นะครับผมท่านใดเข้ามารับชมแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง พามาเบิ่งนะครับ รถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับผม รถสวยๆอีกหนึ่งคัน จากราคา 400,000 แต่ก่อนลงขาย 405,000 นะครับ ตอนนี้มาจัดโปรอีกเป็น 375,000 บาทนะครับ ลดไปเลย 30,000 บาทครับพี่น้อง 30,000 บาท ช่วงนี้ก็ลดแลกแจกแถมหลายคันหลายรายการเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อหลายคันอยู่ครับ 4050 47 MU 49 ยันมา 39 ยันมา YM 5157 ยันมา 72 ก็มีหลายรุ่นหลายรายการนะครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งคันนี้ก่อนนะครับผมคันนี้ L 5018 ปี 61 นะครับ ปี 61 สวยๆ เอาไปกับเติมน้ำมันลุยงานเลย ยกหน้าหลังไหวบ่ลงเอง เคยรีวิวแล้วล่ะครับน้ำบ่ดันบ่ไอรับประกันเครื่องยนต์นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ ครับ พานหลังนี่พาน ตาช้าง 2456F นะครับเหลือ1,500โค้งงามใบงามนะครับโค้งสวยใบสวย เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ เครื่องเกียร์ดี พร้อมใส่พร้อมสอยพร้อมส่งพร้อม ส่งฟรี 1,000 กิโลในราคา 375,000 บาทนะครับ รถแถวบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ยางหนาหลังใส่กันโดนๆ ฝากไว้มีดงามๆ บ่ได้เอาไปดันดินเพราะว่า เมื่อคืนฝนตกหนักครับ เอาไปกะคือสิเปื้อนหมดคิดว่า คือสีเละตุ่มเปะ ก็เลยอ่ะถ่ายคลิปอยู่ในลานนี่แหละครับ ก็สวยอยู่เดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งจะข้าวครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง พร้อมใช้พร้อมสอย เอาไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกครับ ลุยงานเลย 375,000 บาท ส่งฟรี 1,000 กิโล ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ เบอร์เก่าเบอร์เดิม 0816004753 นะครับผม 0816004753 เบอร์ไลน์เบอร์นี้เลย มาบ่ฮอด มาบ่ถึกจั่งใดโทรมาครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ขอให้เฮงๆ รวยๆ ตลอดปีตลอดไป บ่เจ็บบ่จนเด้อพี่น้อง จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ